อีซูซุ X Series 2026 Too Hot to Handle ร้อนแรงเป็นเรื่องนะคะกับ X Series ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะอยู่กับรถรุ่น 4 ประตู 2.2 X Series Speed 2026 ตัวใหม่ล่าสุดกับสีดำ Bavarian Mica ค่ะ รอส่งมอบให้ลูกค้าฤกษ์งามยามดีวันที่ 29 ธันวาคม 2568 สำหรับคันนี้เลยนะคะ ราคาค่าตัวน้องที่ 871,000 บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีก็จะมีสีดำแล้วก็สีขาว Siberian White นั่นเอง ถ้าสีขาว Siberian White ราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะ เจอกันแบบนี้ก็จะเอาคันนี้เลยนะคะ มาให้ท่านได้รับชมกันในส่วนของ detail รายละเอียดภายนอกภายในระบบความปลอดภัยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเขาเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สนใจก็ทักหรือโทรเข้ามาพูดคุยกับปีใหม่ได้นะคะ ปีใหม่รับเองทุกสายและตอบ inbox เองทุกข้อความเลยค่ะพูดมาซะยาวแล้วเราไปรับชม detail รายละเอียดกันค่ะไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ 4 ประตู X Series Speed นะ ตัวความสูงมาตรฐานนะคะ มีให้เลือก 2 สีค่ะ สีดำ Bavarian Mica ก็คือคันนี้เลย แล้วก็สีขาว Siberian White แต่คันนี้นะคะลูกค้าแอบนอกใจ X Series นิดหนึ่งนะ ลูกค้า มีคำสั่งนะคะ ให้ลอกสติกเกอร์คาดคู่หน้าและด้านหลังออกนั่นเอง ไม่ชอบแต่ชอบ detail รายละเอียดของความเป็น X Series นะคะ ก็เลยจัดให้ลูกค้านะลอกออกแล้วเรียบร้อย ความจริงก็จะมีสติกเกอร์นะคะด้านที่เขาเรียกว่าด้านหน้าฝากระโปรงแล้วก็ด้านหลังนะคะ ไม่มีก็หล่อนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ อยากได้แบบไหนก็ request เซลได้นะคะ เซลพร้อมจัดให้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ มาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะตอนนี้เนาะก็ดีไซน์มาใหม่หมดเลยนะ ในส่วนของกระจังหน้าเป็นแบบ multi-layer นะคะ ก็จะมีการแบบดีไซน์แบบสีดำตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำด้านนิดหนึ่งนะคะ ก็ในเรื่องของดีไซน์กระจังหน้า 2026 เราก็โดดเด่นอยู่แล้วนะคะ ก็ ดีไซน์ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เส้นสายลวดลายอะไรต่างๆ ดูคมเข้มดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ตัวนี้ก็จะได้โลโก้อีซูซุสีแดงแบบนี้ขนาดใหญ่นะคะ ช่องระบายอากาศตัวนี้ก็ดีไซน์มาใหม่หมดเลยนะลวดลายแบบคล้ายๆกับรังผึ้งนะคะ มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์ของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะตอนนี้ก็จะเป็นไฟหน้าดีไซน์แบบเป็น โมเดลเลนนะคะ ก็เพิ่มเส้นสายลวดลายในส่วนของตรงนี้เข้ามานะคะ นี่เป็นสไตล์ X Series เขาจะให้เส้นที่เป็นเส้นสีแดงแบบนี้เนาะมี super daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันนะคะ ก็ super daylight ทำหน้าที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกัน ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ก็ทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วเนาะสำหรับ X Series นะคะ แต่ยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เนาะเพราะถ้า X Series ของเราค่ะ ถือว่าเป็นเกรด L นะเอาเกรด L มาตกแต่งเนาะให้เป็นสไตล์ X Series แบบนี้เนาะกันชนหน้านะคะดีไซน์ Air Curtain นะคะ ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทาน ช่วยรถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วย ขยับมาด้านล่างนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นงานสเกิร์ตเนาะ ดีไซน์สไตล์ X เขาก็จะมีแบบนี่ กิมมิคเล็กๆนะคะ ที่แสดงว่าคือ X Series อยู่นะคะ ก็จะมีรูปสัญลักษณ์ X แบบนี้ด้วยเห็นไหมด้านล่างตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยลวดลายที่แบบคล้ายๆกับ Kevlar นะคะ มีแบบเส้นสีแดงตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็จะมี detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เก็บรายละเอียดถือว่าได้ดีมากๆกันเลยทีเดียว X Series ก็เป็นรุ่นที่แต่งจบครบออกจากศูนย์ออกจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนได้ล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสีดำแบบนี้ขอบ 16 รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ 215/70 R16 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกเนาะก็ดิสหน้ามีครีบระบายความร้อนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะคะ ในส่วนของช่วงล่างหน้าก็จะเป็น คอยสปริงนะคะ อิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างนะคะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดสำหรับ X Series นะอยู่ที่ 6.2 มม นะคะ ก็ถือว่า ยูเทิร์นหรือว่าเข้าแบบซอยเล็กๆ ก็สบายมากกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างก็จะมีตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ X นะคะ แล้วก็เป็นเส้นสีแดงแบบนี้ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นสี two-tone เนาะความจริงก็ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ล่างก็จะเป็นสีดำที่เป็นดำด้าน มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นหลอด LED อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาด้วยเนาะ ชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สีดำก็จะดูเงางามคมเข้มนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีแบบเล่นชิ้นงานที่เป็นแบบส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะให้ดูโฉบเฉี่ยวอะไรประมาณนี้เนาะ มือจับก็จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านหลังแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ดีไซน์สอดประกบกัน 3 ท่อนเนาะซึ่งแต่ละท่อนทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ท่อนหน้าสุดทำหน้าที่รองรับในเรื่องของน้ำหนักของเครื่องยนต์นะคะ ท่อนกลางก็ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักในเรื่องของ ห้องโดยสาร ส่วนท่อนหลังสุดก็รองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนะคะ ช่วงล่างหลังก็จะเป็นแหนบครึ่งวงรีลองสเปนนะคะ จะเป็นแหนบที่อยู่ใต้เพลานะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่3แผ่นด้วยกันเนาะ ความสูงใต้ท้องล้อสำหรับคันนี้นะคะ รุ่นนี้เนาะก็อยู่ที่ นับจากพื้นนะคะ ขึ้นด้านบนอยู่ที่200 มม.นะคะ ตัวนี้เนาะช่วงล่างหลังก็แข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้างเนาะเพราะว่ามาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สด้วยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ LED Clear Lane นะ โคมของเขาก็จะเป็นโคมสีใสๆขาวๆแบบนี้นะคะ แต่เวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ ด้านหลังสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็มาดู detail รายละเอียดใกล้ๆนะนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่ก็จะเป็นการตกแต่งชิ้นงานที่เป็นแบบ Kevlar นะคะ มีการตกแต่งเส้นสีแดงตรงนี้ด้วยเนาะสัญลักษณ์อีซูซุสีแดงนะคะ D-Max ที่เป็นโครเมียมเนาะ มือจับด้านหลังก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in เนาะสัญลักษณ์ X Series นะคะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารนิดนึงนะคะทุกคนรุ่นนี้ได้กุญแจรีโมทแล้วนะ โครงสร้างห้องโดยสารเสริมเหล็ก ultra high tensile นะคะ มั่นใจได้สุดๆไปเลยเนาะแล้วก็ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็จำเป็นถ้ากรณีถ้าจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะ ก็ safety ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารได้ดีนะคะ ให้ความปลอดภัยกับเราได้ด้วยนะคะ ป้องกันการกระแทกเนาะลดการสูญเสียนั่นเองค่ะ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งนะคะ ที่เป็นแบบ ดำเงา piano black นะคะ เส้นสีแดงแบบนี้นะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ตกแต่งด้วยดำเงานะคะ ให้อารมณ์ความหรูหราเนาะปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้านะคะ พักแขนก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมตัวนี้ก็สามารถใส่ขวดน้ำได้เป็นขวดน้ำที่ขนาด 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลนะคะก็จะเป็นแบบยูรีเทนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการตกแต่งที่เป็นแบบสีแดงนะคะลวดลายมิวระดีไซน์นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบ เส้นสายที่เป็นแบบสีแดงนะคะ ลากยาวมาแล้วก็แบบ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะเป็นการตกแต่งสไตล์ X Series Speed นั่นเองค่ะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบความปลอดภัย ABS นะคะ ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงดันน้ำมันเบรก BA เสริมแรงดันน้ำมันเบรกรุ่นนี้มีให้นะคะ แล้วก็ BOS ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกมีให้ ES ระบบสัญญาณไฟเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันรุ่นนี้ก็มีให้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบเนาะ ขยับมาด้านล่างนิดหนึ่งค่ะ ระบบแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ manual 3 จุดนะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์เวลาเปิดแอร์กดปุ่ม AC ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะนี่เป็นไล่ฝ้ากระจกหลังเนาะ เกียร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual เนาะสำหรับรุ่นนี้เกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็น 6 speed นะคะ ก็เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปซ้ายสุดนะคะ Genius Sport Shift เมื่อ ในรอบช่วงรถที่เหมาะสมนะคะ ก็จะมีตำแหน่งเกียร์ขึ้นบนหน้าจอเข็มเรือนไมล์ด้วยว่าเราควรจะเข้าสู่เกียร์อะไรนะคะ1 2 3 4นะคะ หรือจากรอบรถเกียร์4ให้เข้าเกียร์2นะ ก็จะมีการบอกตำแหน่งเกียร์บนหน้าจอเข็มเรือนไมล์ด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ มีอัตราทด เขาเรียกว่าต่ำในทุกเกียร์นะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนาะแต่ว่าถึงแม้อัตราทดจะต่ำในทุกเกียร์ แต่เมื่อจับคู่กับเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 163 แรงม้า และแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ก็จะให้กำลังอัตราทดนะคะ สูงในทุกเกียร์เนาะตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องของการออกตัวดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลใจเพราะเครื่องยนต์ 2.2 เอาอยู่ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ พูดไปอย่าง มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะพวงมาลัยรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย Uniten Rack and Pinion พร้อม power ช่วยผ่อนแรงนะคะ เป็น power อยู่เนาะ นะคะ ก็ตัวนี้แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะคะ กรณีถ้าจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุก็ลดการกระแทกนะคะลดอาการบาดเจ็บให้กับผู้ขับขี่ได้เนาะแล้วก็สามารถปรับทิศทางได้สี่ทิศทางนะคะ ก็จะมีแกนอยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นลงเข้าออกเนาะ ด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็เปิดหน้าจอนะคะ เข็มเรือนไมล์นิดนึง จะมีสัญลักษณ์ X ตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะทุกคนนี่ตรงนี้นะคะ นี่หน้าจอของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะเวลาเข้าเกียร์ก็จะมีตำแหน่งเกียร์บอกที่หน้าจอเข็มเรือนไมล์ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟนะคะ เปิดไฟตัดหมอกนะคะ แบบนี้แบบนี้นะเห็นไหม นี่ปิดก่อนปิดก่อนนะคะ มาดูหน้าจอตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก็จะ มีการตกแต่งเป็นโทนสีดำแดงแบบนี้สไตล์ X Series ด้วยเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ รุ่นนี้ก็ดีไซน์เบาะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะดีไซน์เอกลักษณ์ X Series เนาะสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เนาะสัญลักษณ์ X นะคะปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งรับกับสรีระนะคะลดการผ่อนคลายช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่มาหมดเลยนะคะ ทุกคน ถ้าการคุมโทนสีห้องโดยสารก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะ ด้านหลังนะคะ ก็เปิดเข้ามาก็แผงประตูก็จะคล้ายๆกับตอนหน้าเลยเนาะ ด้านหลังช่องระบายอากาศ เขาเรียกว่ายังไม่มีแอร์นะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB แบบ Type C อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นเกรด L เนาะยังไม่มีแอร์หลังแอร์หลังจะมีในเกรด Z ขึ้นไปนะคะ ด้านหลังก็ห้องโดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีที่พักแขนดึงลงมาก็ สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ก็จะมีเชือกสลักอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นนะคะ หรือเอาตัวนี้ลงมาเนาะ แบบนี้นะคะ ก็มีจุดยึดคาร์ซีทให้ด้วยนะ สำหรับครอบครัวไหนที่มีเด็กๆนั่นเองเนาะตัวนี้นะคะสามารถเลือกปรับตามการใช้งานได้นะคะ แม้ยามฝนตกก็สามารถบรรทุกของได้นั่นเอง ห้องโดยสารกว้างขวางสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านั่นเอง ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะทุกคน สำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ รหัสเครื่องยนต์ RZ4 FTC นะคะ อยู่ตรงนี้เห็นนะ นะคะ ตัวนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนฝาสูบเสื้อสูบก้านสูบเพลาข้อเบี่ยงและเพลาลูกเบี้ยวมาใหม่เนาะ เขาเรียกเสี้ยงสูบแข็งแกร่งพิเศษนะคะทำมาเพื่อรองรับแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ ECM เป็นแบบ Multi-Core Engine Control Module นะคะ มีหน่วยประมวลผลหลาย ๆ หน่วยนะคะ อยู่ในชิปประมวลผลตัวเดียว เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การประมวลผลของเครื่องยนต์ ได้ดีแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ EVGA Turbo ค่ะ Turbo ไฟฟ้า เพิ่มประสิทธิภาพการอัดอากาศตอบสนองให้ดีขึ้นในทุกช่วงรอบความเร็วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของหัวฉีดแรงดันสูง 250 เมกะปาหาวนะคะตัวนี้ตามสโลแกนของเขาเร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 10%นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีสำหรับ 4 ประตูอย่างคันนี้นะ เสียภาษีต่อปีปีละ 3,552 บาทนะคะทุกคน คือว่าประหยัดทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ให้ขุมพลังแรงม้าที่แบบค่อนข้างจะไม่น้อยเลยนะคะ เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเราค่ะ ยังคงเอกลักษณ์ในเรื่องของโซ่ขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวนะคะเป็นโซ่ราวลิ้นนะเอกลักษณ์ของอีซูซุเลยนะคะ ทนทานทำงานเงียบเนาะแล้วก็ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ เขาก็ยังคงมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้า ช่วยเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดกับถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ให้ขุมพลังแรงม้า 163 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวนะคะ เร็วแรงและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นเนาะ คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox นะคะ หรือโทรหาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยเนาะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไข สนใจทัก DM inbox เข้ามาหาปีใหม่ได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย